แม่บุ๋มค่ะน้องที่ชายแดนคิดถึงจังพี่น้องทหารแม่บุ๋มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะน้องๆก็ตามอยู่ค่ะว่าแม่เมื่อไหร่แม่จะไปเลี้ยงหมูกระทะ
อืม ค่ะ เอออันนี้เขาตามจริง
ตามจริงค่ะ อันนี้ตามจริงจังมาก
เออ
ก็เลยบอกว่าเฮ้ยกินกันไปก่อนเลยลูก
ค่ะ
ไม่ต้องรอแม่อย่างงี้
เดี๋ยวแม่ไปจ่ายตังค์ให้
เดี๋ยวแม่จ่ายตังค์ให้ ใช่แต่เพียงว่าจะมีอยู่โซนหนึ่งที่เรียกเรียกว่าช่องเสม็ด
ค่ะ
ซึ่งโซนเนี้ยเพิ่งมาเปิดตัวหลังจากที่ปะทะเสร็จแล้ว
ค่ะ
โซนเนี้ยเป็นโซนสำคัญมากเลยค่ะ ทำไมบุ๋มถึงใส่ใจกับโซนนี้มาก ที่ทำถนนปนัดดาหนึ่งเข้าไปเนี่ยเป็น
อืม เออเออใช่ที่ทหารเขาแบบทำรีวิวน่ารักนะแม่เนาะโอ
อืมก็ทำโอ้ทำรีวิวมาให้
้
เพราะว่าตรงโซนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างปราสาทตาเมืองธมและปราสาทตาควายเลยค่ะดังนั้นเขาทำถนนเข้ามาเพื่อบุกมาทางนี้
โอ้
แล้วทหารของทางกัมพูชาเนี่ยเข้ามาร้อยกว่าคน
อ๋อ ฮะ
ร้อยกว่าคนฝั่งเรามีแค่สามสิบ
เอา
จริง
ตรงนี้มันจุดยุทธศาสตร์เลยนะจุดที่เราจะแพ้น่ะอืม
มันเป็นจุดยุทธศาสตร์ มันเป็นจุดยุทธศาสตร์จุดหนึ่งที่เขาจะเอากำลังตัดเข้ามาตรงนี้
อ๋อ
แล้วแล้วแยกซ้ายขวาคือนั่นคือแพลนของเขา
เออ
ทำไมแม่บุ๋มถึงต้องทำถนนเพื่อเอารถถังอ่ะดันเข้าไป
อ๋อ
นั่นคือเหตุและผล แต่วันนั้นมันยังเล่าไม่ได้ เพราะว่ามันมีความดราม่า
อ๋อ
เพราะว่าเดี๋ยวกัมพูชารู้แผนเราหมดถูกไหมเออ
เออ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 
แม่ แม่เลยมีความจำเป็นที่จะต้องวันนั้นคือปิดเงียบหมด แต่ลงสุดกำลังกับตรงนั้นเต็มจริงๆ
อืม
ตรงนั้นเนี่ยเป็น เป็น เป็น เป็นหน่วยหนึ่ง เป็นพื้นที่หนึ่งที่ทางองค์กรทำดีเราปักหลักนานมาก
อืม
เพราะว่าเราทำถนนจากทางเดินเท้านะคะ
ค่ะ
กลายเป็นถนนที่รถถังเข้าได้อะ
อืม
เราทำขนาดนั้นน่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเรารู้ว่าความสำคัญมันคืออะไร
อืม
ตรงหน้าผาตรงนั้นเนี่ยสิ่งในการต่อสู้กับพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันจะสามารถปกป้องประเทศไทยได้ยังไง
อ๋อ
มันเป็นจุดยุทธศาสตร์อีกจุดหนึ่งที่ ที่ ที่ไม่ได้โดนพูดถึงสักเท่าไหร่ จนกระทั่ง เพราะว่า เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะรู้กันหมดอะเนาะว่าเรา เราเตรียมอะไรไว้อย่างงี้ใช่ใช่ใช่
อืมเราทำอะไรกันบ้าง มันก็เลยทำให้แม่บุ๋มภูมิใจคือเห็นภาพแล้วจากจริงๆคนอาจจะดูอุ๊ยทางเล็กแค่เดียวนิดเดียวแต่ว่าจริงๆเมื่อก่อนมันแบบ
อืม มันคือทางเดินเท้าเลยค่ะ
อืม
มันคือทางเดินเท้าแบบเดินป่าเลยอย่างเงี้ยแหละค่ะ จนกระทั่งเราทำทางเข้าไปที่รถถังขึ้นไปได้หลาย
อ๋อ
หลายคันขนาดนั้นน่ะ
ค่ะอืมๆค่ะ
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ
อืม
แล้วก็ เอ่อ ถนนปนัดดาสองกับสามเนี่ยจะอยู่ที่ศรีสะเกษ
อา
ค่ะ
ใกล้เสร็จยังคะเท่าที่อัปเดต
เสร็จหมดแล้วค่ะ
อ๋อเดี๋ยว
เสร็จหมดแล้ว เสร็จหมดแล้ว
รอไป
เราไปรีวิวทุกคนไปเซลฟี่กันเองทีนึง
แล้วแล้วป้ายมันจะเขียนปนัดดาอย่างนั้นเหรอคะ
เอ่อ สองกับสามไม่ได้เขียนอะไรค่ะ เพราะว่าเรา
ค่ะ
เรารู้สึกว่าเขินนะคะ เพราะว่าของ ของอันหนึ่งน้องๆเขียนให้เอง น้องทหารทำให้น่ารักมากค่ะขอบคุณ
อืม จริงๆอย่างที่แม่บุ๋มบอกก็ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนเนาะ
จริง
อ่าอบตบักใดด้วย
ทางอบต.บักใดเนี่ยน่ารักมากเลย เวลาแบบพี่รถน้ำหนูขาดค่ะพี่ พี่เอารถน้ำน้ำมาลงหน่อยอย่างเงี้ย เขาก็วิ่งไปหามาให้ คือ คือทำงาน ทำงานกันด้วยหัวใจจริงๆค่ะ แล้วขอบคุณทุกภาคส่วนจริงๆอะนะคะ ที่ ที่ทำให้มีถนน ถนนแห่ง เขาเรียกว่าถนนแห่ง
แห่ง
ชัยชนะเกิดขึ้นอืม
เอ่อ ความชัยภูมิในใจเราแล้วกันนะแม่เนาะอืม
ใช่ตรงนั้นเนี่ยดิฉันแทบจะไปยิงเองแล้วอะ เหลืออย่างเดียวคือจับปืนอะ
โอ้โฮ
ทำทุกอย่างแล้ว ขุดบังเกอร์เอง ทำทุกอย่างเอง จนกระทั่งแบบ คืออยู่
ค่ะ
คือใจไปกับน้องๆอะใจไปกับ
อ้อ
กับน้องๆทีมนั้นแล้ว เขาสู้สุดใจมากแบบเงย เขาบอกแม่เงยหัวไม่ได้เลย มันยิงตลอดเวลาเลยอย่างเงี้ย มันล้อมเราหมดแม่อะไรเงี้ย เราก็ อย่าให้ลูกเป็นอะไรนะอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอ่าแล้วแล้วหลังจากนี้สถานการณ์มันจะเป็นยังไงคะแม่บุ๋มมันเงียบๆมันดูเขาร้องเรียนเขาดู
เออเขาก็ร้องเรียนสไตล์เขานั่นแหละ แล้วก็ไม่ยอมนะคะว่าพื้นที่ที่เราได้มาเนี่ยนะคะหรือได้คืนมาเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่เขายอมรับตั้งแต่แรกเขาจะเอาพื้นที่ที่เขาบุกเรามาตั้งแต่ตอนแรกที่เขามาแบบยึดครอง
ค่ะ
เองทึกทักเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นสไตล์กัมพูชานั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าฝ่ายฝ่ายไทยเราตอนนี้เราก็ไม่สนอะ
อืม
ณวันนี้ไม่มีพื้นที่ทับซ้อนอีกต่อไปจะมีแค่ของเรากับของคุณเท่านั้นนี่ฉันสุภาพมากแล้วนะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะแล้วเราต้องทำหน้าที่โฆษกอยู่ไหมคะกองทัพบูรพา
อืมไม่เอ่อของกองทัพบูรพาก็ยังเป็นโฆษกอยู่ค่ะเพียงแต่ก็เอ
ยังไม่มีสถาน่การณ์ที่ต้องมารายงานลง
อมันยังไม่เออมันไม่มีอะไรที่ต้องรายงานนะคะวันนั้นก็แค่รายงานไปว่าเออให้กรุณาอพยพนะในวันที่สำคัญแค่นั้นเองแต่ในเรื่องราวข้อมูลอื่นๆเนี่ยไม่เป็นไรนะคะก็อย่างอย่างล่าสุดเนี่ยก็มีการทำกำแพงใช่ไหมคะโดยใช้เอ่อตู้คอนเทนเนอร์ของพี่กันจอมพลังทางกองทัพบูรพาก็โทรมาบอกแม่แม่ขอรถหน่อย
อืม อืม ค่ะ อืม
รถไม่พออะไรอย่างเงี้ยค่ะไปติดปีใหม่ด้วยอะไรด้วยเราก็หามาจนได้
ค่ะ
จ่ายตังค่ารถคอนเทนเนอร์มันก็ต้องทำงานร่วมกันน่ะ
ค่ะ
นะคะเพื่อให้มันได้ภาพอย่างที่เห็นได้สิ่งที่ป้องกันคนไทยอย่างที่เห็นค่ะ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวแม่บุ๋มถ้าว่างก็เดี๋ยวไปหาน้องน้องทหารแน่นอนลูกทหารแน่นอนไม่ต้องห่วง
ใช่ตอนนี้กินกับข้าวไปก่อนลูกไม่ต้องรอแม่หรอกไม่เป็นไรหรอกชัยชนะเป็นของพวกหนูลูกเก่งมากขอบคุณมาก
เออค่ะ น้องบังเกอร์นิดนึงสั้นๆอัปเดตน้องหมาที่ไปหลบในบังเกอร์อืม
ค่ะคือน้องบังเกอร์เนี่ยเอ่อเขาเป็นน้องที่อยู่ในในสนามรบนะคะแล้วก็ได้ผลกระทบจากสะเก็ดระเบิดนะคะพ่อเขาก็หูอื้อไปเลยอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็เอ่อตัวลูกเนี่ยสะเก็ดระเบิดมันทะลุตัวเขาค่ะปัญหาก็คือว่าตัวที่เป็นเอ็กซเรย์เนี่ยมันไม่สามารถที่จะเห็นได้ทั้งหมดว่าเศษสะเก็ดระเบิดเนี่ยมันอยู่ตรงไหนของเนื้อในเนื้อเยื่อเขาบ้าง ก็เลยต้องเอาตัวมาที่กรุงเทพนะคะโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อนะคะเขาก็มีเครื่อง ซี ที สแกนเพราะว่ามันทะลุยาวตัวน้องแล้วมันไปฝังอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ
ข้างในกล้ามเนื้อน้องตรงนี้เลยก็เลยต้องเป็นการผ่ายาวเพราะคุณหมอต้องเลาะเนื้อตายที่ไอ้ไอ้ไอ้เหล็กเหล็กที่มันทะลุตัวน้องเข้าไปอ่ะมันเริ่มมีเนื้อตายเกิดขึ้นในช่องที่ผ่าก็เลยจำเป็นต้องผ่ายาวอย่างนี้เลยค่ะเพื่อแงะเนื้อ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 ตายออกค่ะ
อืมแล้วตอนนี้น้องก็รอดอืมค่ะ
รอดเรียบร้อยค่ะพร้อมกับ
แต่ค่าใช้จ่ายมันแพงมากนะแม่บุ๋ม
แสนกว่า
โอ้โห
ค่ะ
แต่เราก็ช่วยนะทุกชีวิตมันสำคัญหมดนะ
คืออันเนี้ยบุ๋มก็เลยบอกว่าโอเคมันเป็นเคสที่บุ๋มอะอยากช่วยเองนะคะก็ก็เห็นน้องอยู่ในสนามรบเนาะน้องก็คือกำลังใจของน้องๆทหาร
อืม
แล้วพ่อเขาเองก็ได้รับบาดเจ็บดังนั้นบุ๋มก็เลยเป็นคนที่อาสารับน้องมาดูแลเองอันเนี้ยเป็นขอเป็นเงินส่วนตัวในการ จ่ายค่าใช้จ่ายดูแลน้องค่ะ
โอ้ทำด้วยใจจริงๆนะแม่บุ๋มเนาะ
เป็นคนรักหมาค่ะ
อืมเนาะจะขาดใจ
<laughs> น้องแบบว่าที่ขี้อ้อนนะ
อืม
ทางคุณหมอพยาบาลทุกคนแบบอุ๊ยตายน้องขี้อ้อนมากเลยร้องเรียกหาคนอย่างเงี้ย
ค่ะแล้วแล้วถ้าน้องหายอยู่กับใครนี่
ถ้าน้องหายเราส่งคืนพี่คุณพ่อทหารเขาค่ะ
อืม
ค่ะเขาคงคิดถึงลูกมากแล้วแหละ
อ๋อ คุณพ่อก็บาดเจ็บแล้วคุณพ่อดีขึ้นยังคะ
เอ่อคุณพ่อดีขึ้นแล้วค่ะไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากแล้วค่ะก็ก็ก็เดี๋ยวจะนำส่งคืนให้ตอนที่น้องหายดีแล้วนะคะ
ค่ะอ่ะว่าด้วยเรื่องกฎหมายที่แม่ผลักดัน
อืมอืมอืม อืม
อ่าชื่อเต็มๆกฎหมายก็คือว่า
ในโอ้จริงๆมันมันมันเป็นเอ่อ
พ
เขาเรียกพรบคดีอาญาค่ะเป็นข่มขืนเป็นคดีอาญา
ค่ะ
นะคะคือเขาเรียกว่ากฎหมายข่มขืนเป็นคดีอาญามันต้องแบ่งแบบแบ่งกันทั้งแพ่งกับอาญาไงคะแต่เขาเนี่ยเป็นคดีอาญาทีนี้ในคดีอาญาที่เรามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันมีหลายแง่กฎหมายเกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่คุกคามอย่างเดียวลูกมันมีทั้งคุกคามอย่างที่เห็นนะคะที่เห็นเป็นประเด็นหลักเพราะอาจจะดังเพราะว่ามีน้องดาราเข้ามาเกี่ยวข้องแต่จริงๆแล้วมันมีในแง่มุมอื่นคำพูดอย่างเช่น น้องๆที่เป็นเพศ แอล จี บี ทีคิวด้วย
แอล จี บี ที คิว มันจะครอบคลุมกว่านี้เออมันไม่ใช่แค่ว่าคอมเมนต์
มันครอบคลุมกว่านี้อย่างเช่นเพราะว่าน้องหลายๆคนเนี่ยมีการแปลงเพศไง
อืม
ทีนี้ถ้าถ้าเป็นของเก่าเนี่ยมันจะเป็นแค่เหมือนกับไปผู้ชายข่มขืนผู้หญิงหรือเปล่าแล้วน้องที่บอกอ้าวฉันแปลงเพศมาแต่ฉันก็โดนข่มขืนโดนล่วงเข้าไปอย่างเงี้ยจะเรียกว่าแค่ล่วงละเมิดเหรอมันก็ไม่ใช่แต่ความรู้สึกคือฉันโดนข่มขืนน่ะ
อืมค่ะแต่ต้องออกมาช่วยชาว
เออ
แอล จี บี ที คิว ด้วย
ใช่ตรงเนี้ยคือได้ครอบคลุมเขียนให้ครอบคลุมไปถึงชาว แอล จี บี ที คิว ด้วยว่าถ้าหนูแปลงเพศมาแล้วแล้วหนูโดนข่มขืนมันก็คือข่มขืนจะมาหาว่าเป็นนายกับนายแล้วมาแบบตีความเป็นอย่างไม่ได้แล้วอีกต่อไปแล้วก็ในส่วนของกฎหมายอื่นๆนะคะอย่างเช่นการปรับคำพูดอย่างเช่นเป็นเรื่องเอ่อเราเอาเคสจริงมาคุยไงเราปรับให้เข้ากับยุคสมัยและความรุนแรงที่เกิดขึ้นอย่างเช่นในกรณีในวัด
ค่ะ อ๋อ
มันมีเคสหลายเคสเลยที่พระมีอะไรกับเณร
อ๋อ
อ่ะแต่ทีนี้เนี่ยเณรอ่ะก็ไปสอดใส่ใส่พระ
อ๋อ
ที่เป็นเกย์เนาะ
ค่ะ
แล้วผลปรากฏว่าพระก็บอกว่าฉันเป็นการสมยอมกันเพราะแต่เด็กบอกผมไม่ได้สมยอมแต่โดนขู่บังคับให้เอาอวัยวะเพศไปสอดใส่เอ้าก็กลายเป็นว่าคืออะไรคือล่วงละเมิดอะไรคือแค่ใครละเมิดใครก็เลยต้องปรับคำพูดว่าต่อให้โดนบังคับให้ใส่ไป
อืม
มันก็เป็นถือว่าเป็นการบังคับได้อ่า
คนบังคับก็ผิดอืม รวมไปถึงการคอมเมนต์ที่มันคุกคามที่ที่เป็นข่าวแต่มันดังเพราะว่ามันดันเป็นวันวันแรกเลยแล้วก็ดันมีดาราที่เรารู้จักเป็นข่าวเนาะแม่
ใช่ อืมอืมอืมก็ บอกตามตรงว่าตอนแรกก็ไม่รู้จะคอมจะคอมเมนต์เรื่องนี้ยังไงเอาพูดตรงๆเปิดเปิดใจเลยเพราะว่าก็รู้จักกันแต่การรู้จักกันก็ไม่ใช่ว่าสิ่งที่จะทำให้ให้คนที่เปลี่ยนแปลงกฎหมายตรงนี้เนี่ยอย่างเราเนี่ย เอ่อไม่ควรที่จะพูดได้เราเราเราอยากจะบอกว่ากรณีนี้จะเป็นกรณีศึกษา
อืม
หรือแล้วทำให้กฎหมายอันนี้เนี่ยขึ้นมาเป็นที่รู้จักเร็วมากว่ามันมีการทำงานยังไงเกิดขึ้น
อืม ค่ะ
สำหรับกฎหมายตรงนี้เนี่ยก็จะให้เห็นชัดเจนเลยอย่างเช่นอยู่ในที่ทำงาน
อืม
แล้วเจ้านายหรือหัวหน้างานมีการบอกอืมใส่ชุดนี้แล้วนมใหญ่จัง
อืม
นี่คือการคุกคามเข้าใจใช่ไหมคะมันจะเป็นกฎหมายที่ชัดเจนแต่มันสร้างแผลในใจของผู้หญิงแต่มันจำเป็นต้องไปทำงานอ่ะ
อืม
ฉันลาออกหนีไม่ได้อ่ะแต่ฉันจะทำยังไงกับหัวหน้าคนนี้นี่คือกฎหมายที่เกิดขึ้นเพราะมันเกิดแบบนี้เยอะมากในสถานที่ทำงาน
อืมค่ะก็สิ่งที่เกิดขึ้นมันก็เตือนนะคะว่าบางครั้งแบบการพูดเล่นพูดจาอะไรเงี้ยมันจะได้หยุดตรงนี้
ค่ะ อืม ก็จะต้องระมัดระวังมากขึ้นนะคะ ทั้งการพูดจาการใช้สายตาวาจาแทะโลมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเอ่อเพื่อให้ในการปรับเพราะว่ามันเกิดแผลในใจของผู้หญิงจริงๆมันคือการคุกคามอ่ะเมื่อคุณคุกคามคุณก็ต้องรับผิดชอบมันไม่จำเป็นว่าต้องไปคุกคามใครนี่นะใช่ไหมฮะผู้หญิงเองก็ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันเพราะว่าผู้หญิงก็โดนฟ้องได้นะฮะดิฉันก็ขอเตือนไว้นะลูกนะหลายคนดูหื่นมากเลยในโซเชียลนะลูกนะ
เออจะไปแบบแทะโลมผู้ชายหรืออะไรอย่างงี้เนาะ
เออ เอออะไรอย่างเงี้ยอย่านะอย่า
หนูหนูไม่ไม่มีค่ะเขาเรียกว่า sexual harassment นั่นแหละอืม
ใช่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 คือทำให้มันปรับเข้ากับยุคสมัยมากขึ้นค่ะทั้งกายวาจาใจ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมถ้าถามในมุมมองของคนเป็นแม่แล้วสิ่งที่คุณหญิงสุดารัตน์ทำแม่แม่บุ๋มมองไงบ้างคะ
อืม คือถ้าเป็นบุ๋มบุ๋มก็ต้องทำ เพราะเรายังไงก็ต้องปกป้องลูก คุณอย่าลืมนะเราไม่รู้หรอกอนาคตของลูกจะไปไกลแค่ไหน
ค่ะ
แต่ตรงสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้มันจะย้ำ แผลน้องไปอีกนานวันหนึ่งถ้าน้องเป็นรัฐมนตรีเอาพูดกันอย่างนี้เลยนะจู่ๆรัฐมนตรีคนนี้อุ๊ยน้องคนนี้เหรอน้องคนที่โดนตึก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 คอมเมนต์อย่างนี้ใช่ไหม มันจะกลับมาอีก
ค่ะ
มันจะกลับมาอีกยิ่งดังยิ่งเป็นแผลใหญ่ ดังนั้นในฐานะของคนเป็นแม่ยังไงก็ต้อง action เพื่อที่จะได้ให้เห็นว่าเอ้ยลูกฉันโดนอย่างนี้ก็จริงแต่วันหนึ่งถ้ามันมีข่าวหรือมันมีคนพูดกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยแต่แม่คนนี้และลูกสู้เพื่อปกป้องตัวเองยังไง
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะก็ถือว่าถูกต้องตามนั้นแต่ว่า
ควร
คนที่ทำเราก็ว่าไปตามกระบวนการ
เพราะว่าเพราะว่านี่เองถ้าลูกโดนก็ทำ ค่ะ
ค่ะก็แต่ว่าคนที่เป็นข่าวว่าพูดถึงก็พี่โดมมาแล้วก็ว่าตามกระบวนการไปนะพี่บุ๋ม
พี่โดมก็ตามกระบวนการผมเชื่อว่าศาลท่านก็พิจารณาตามรูปแบบอยู่แล้วแหละแต่จะอาจจะเห็นว่าเออเป็นครั้งแรกหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นเอ่อรอลงอาญาหรืออะไรก็แล้วแต่ไปค่ะ
ค่ะก็ตาม